สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาบอกวิธีการเปิดโหมดมืออาชีพเนาะค่ะสำหรับ มือใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นอยากเปิดช่อง อยากเปิดเรียวแต่ว่าเพิ่นยังบ่รู้ว่าสิเปิดโหมดมืออาชีพหม้องใดเนาะค่ะ ผู้ใดเปิดเป็นแล้วก็ผ่านเด้อค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนเนาะค่ะ เข้าไปก็สิขึ้นหน้าแบบนี้เนาะ บัดนี้เราก็กดไปหม้องรูปโปรไฟล์เราค่ะ มันก็สิมาเข้าหน้าเฟซของเราเนาะค่ะเราก็มากดสามจุด จุดสามจุดที่วงกลมไว้ตามภาพเนาะค่ะ มันก็สิมาเข้าหน้านี้ค่ะ มาเข้าหน้านี้โหมดเปิดโหมดมืออาชีพมันสิอยู่ข้างล่างสุดเราก็กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปแล้วมันก็สิขึ้นหน้านี้เนาะค่ะ นะเราก็ไปกดหม้องปุ่มที่ว่าเปิดที่ลูกศรสีอยู่นั่นจ้ะ พอกดเข้าไปก็สิมาถึงหน้านี้ค่ะ จ้ะเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับออกไปหน้าโปรไฟล์เราค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้คือ คือว่าเราเปิดโหมดมืออาชีพเสร็จแล้วเนาะค่ะ มันสิได้หน้าตาแบบนี้ อ่าสังเกตเบิ่งหน้าโปรไฟล์เราสิบ่คือเก่า มันจะมี แดชบอร์ดเห็นบ่ ก็เลื่อนลงไปเบิ่ง โปรไฟล์เรามันก็สิกลายเป็น Creator Digital เนี่ยค่ะ ก็คือว่าเราเปิดโหมดมืออาชีพเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เหลือแต่ว่าเราต้องไป ตั้งค่าอิหยังต่างๆที่เรายังเฮ็ดบ่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็สิขึ้นมาบอกเราเองล่ะจ้ะ แล้วก็ขยันลงคลิปค่ะเราจั่งสิมีรายได้เนาะจ้ะเนาะ